สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Raft อีกแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆ part เนี่ยผมไม่ได้กะจะถ่ายคลิปว่าผมไปที่เป้าหมายหรอกนะครับ ผมกะจะถ่ายคลิปฆ่านกนะ แต่ว่า <laughs> เราไม่เจอเกาะที่มีนก <laughs> เอ้ย ตอนแรกอะคลิปเนี่ยผมกะจะถ่ายว่า เอ้ย วันนี้นะเราจะมาล้างแค้นนกกัน เพราะว่าตอนนี้เราก็มีของแล้วใช่ไหมธนูก็มีแล้ว ของอะไรก็เริ่มมีแล้วครับ ก็เลยจะถ่ายคลิปแบบ เอ้ย มนุษยชาติว่ะ แก้แค้นนกแล้ว เย่ แก้แค้นสำเร็จ เย่เย่ อะไรแบบนี้ซะหน่อยนะครับ แต่ว่า เดินเรือมานาน ไม่เจอเกาะที่มีนกเลยนะครับ แล้วผมก็เดินเรือมาเรื่อยๆ จน <laughs> ตอนเนี้ยผมมี ไม่ใช่ผมมีสิ ตอนเนี้ยนะครับ ผมใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว เหลืออีก 400 เมตรเนี่ย เรียกได้ว่าแบบ โอ้ ไม่เจอเกาะ ไม่เจอเป้าหมาย เสียใจมากเลยอ่ะ คือ แป๊บนึง อ่ะ โอเค ปิด เนี่ย คือผมก็อัพเรือไปพลางๆนะครับ ก็ อย่างนี้แหละ ก็กว้างขึ้นเยอะเลย กว้างขวางโอ่โถงนะครับ เรียกได้ว่า สบายแล้ว ตอนเนี้ยเดินสบายถ่ายคล่องแล้ว ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ ว่าจะเดินตกน้ำอะไร เพราะว่าคงไม่ตกแล้วล่ะ เรือกว้างตั้งขนาดนี้นะ <laughs> แต่เราไม่เจอเกาะที่เราต้องการนะ อยากฆ่านกอะ อยากแก้แค้น โอ้ ที่เวลาเรามีของนี่ก็ หนีหน้าเราหลบหน้าเรา ตอนเรากากๆนี่มาบ่อยจังเลย โอเค อาจจะต้อง เอ้ย จริงๆก็หักประมาณนี้ก็คงได้แล้วมั้ง อีก 300 เมตรนะครับ 200 เมตร โอเค อีกนิดเดียวเท่านั้น ไม่นาน ไม่นานเกินรอ โอ้ นั่นไง มองเห็นด้วยตาเปล่า โอ้โห เอ้ย เฮ้ย ก่อนนี้มันจะมีนกหรือเปล่าวะ มีไม่มีไม่รู้แต่เห็นแล้วครับ โอ้ เห็น อ้าว หิว โอ้ อ้าว หมุน โอเค ทำไมต้องมาหิวเวลานี้ตลอดเลย เฮ้ย เฮ้ย ทีเดียวเองเหรอ โอ้ หอกเหล็กโคตรโหด <laughs> สุดยอดไปเลยหอกเหล็ก <laughs> แต่ดูนั่นสิครับ นั่นสุดยอดกว่านะครับ นั่นคือเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งใหญ่มาก ใหญ่สุดๆ กว้างขวางโอ่งโถง อาจจะมีตัวที่โหดกว่านกก็ได้นะ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่า เอ้ย เกาะนั้นมันคืออะไรนะ มีอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ดูแล้วมันแบบ มันน่าจะมีอะไรที่โหดกว่านกแน่เลย อาจจะมีอะไรเดีย ทีเล็กเหรอ <laughs> ทีเล็ก <laughs> ฮึบ เฮ้ย มันไม่ใช่เกาะ แต่มันเป็นเรืออับปางเหรอ มา ในเมื่อเจอเรือแล้ว ก็ขอบุกเรือหน่อยนะครับ <laughs> โอเค ตั้งใบตรงได้ ลุยเข้าไปเลยทุกคน เตรียมตัวบุก เฮ้ยนี่เราต้องหาช่อง โอ้แหลก เลี้ยวซ้ายก่อนไหม เลี้ยวขวาดีกว่าขวาทันไหมทันไหมต้องพายช่วยป่ะพายช่วยพายช่วย ไม่อยากชนก่อนนะครับชนก่อนแล้วเปลี่ยนทิศ ไม่อยากเปลี่ยนทิศอีกต่อไปแล้ว พายเลย ขอเข้าด้านข้างแล้วกัน โอเค เยี่ยมยอด โอเคประมาณนี้แหละ หยุดซะ จงหยุดโอ้โห ได้ตามสั่ง ขอเพียงปรารถนาโชคชะตาดีอยู่ข้างเราเสมอนะครับพี่เทพเทนโดบอกมา <laughs> กล่องอะไรเนี่ย กล่องเฟอร์นิเจอร์ได้อะไรครับโอ้เรียนรู้โต๊ะเหรอเอาจริง ถึงผมจะได้เรียนรู้มาแต่ว่าเอ้ยมันสร้างมันต้องใช้อะไรสร้างวะ <laughs> ทำไมไม่เคยเห็นที่ให้สร้างเลย <laughs> เฮ้ยนี่ โอ้เอ้ยครับอันใหญ่เลยนะครับพอดีว่ามีของ <laughs> อันนี้ได้ของกากจังเลยอันนี้โยนให้พังไปเลย พร้อมนะทุกนาย เตรียมตัว บุกไปเลย โฮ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 สวัสดีไททานิก นายเป็นอะไรมาอับปางที่นี่ เฮ้ยอย่าฮึบเฮ้ยจริงๆไม่น่าอับปางนะน่าจะเรียกว่าติดโขดหินมากกว่า <laughs> โอเคใต้อะไรวะเนี่ย <laughs> ข้ามน้ำลายเหรอ <laughs> น้ำลายปลาฉลามอะไรแบบนี้เหรอ ตรงนี้มีทางเข้านะครับแล้วก็ ภายนอกนี่ค่อยสำรวจแล้วกันเพราะยังไงภายนอกก็ส่วนใหญ่ก็สำรวจพวกของแบบ ดินหินปูนทรายอ่ะสำรวจภายในกันเลย อุ้ยมืด โอ้ผมรู้สึกจำได้แล้วมันจะมีหนูเว้ย <laughs> ระวังตัวไว้นะครับคุณผู้ชม เฮ้ย อยู่ไหนเจ้าจี๊ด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  เฮ้ยอะไรอะ โน้ต
I heard from the captain we're heading for one of the high-rises down south. I can only hope you come to your senses and follow us.
เฮ้ยผมจะไม่อ่านโน้ตนะ กดปิดก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาอ่านโน้ตตอนที่ เราว่างๆนะครับเพราะถึงมันอ่านเร็วแล้วก็อ่านไม่ออกนะตัวมันเล็กด้วยดูไม่ค่อยออก เราจะอ่านโน้ตเอ้ยชะแลงเหรอ โอเคเราจะอ่านโน้ตตอนที่เราไอ้นี่นะครับ เรียกว่าอะไรเนี่ย ฟาร์มเสร็จแล้วหรืออะไรแบบนั้นอะช่วงอยู่นิ่งๆอะ ไม่มีอะไรกันเอ้ยอ๋อ เปิดไฟตรงนี้เหรอหรือว่าเปิดอยู่แล้ววะไอเราก็ลืมสังเกตด้วย ถ้ามืดไปก็ขออภัยนะครับแต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เมื่อวานเราได้ ให้ผมว่าเราไป craft ก่อนก็ดีนะเนี่ยเพื่อคนดูทุกคนครับเดี๋ยวผมจะกลับไป craft แล้วเดี๋ยวเรากลับมาใหม่ <laughs> กลับมาแล้วพร้อมกับไฟฉายครับคุณผู้ชมกดเปิดปิดได้ไหมเนี่ย โอเคเปิดปิดไม่ได้เหรอ นี่แสดงว่าเราต้องใส่ไปตลอดแล้วเราก็เปิดตลอดเลย โหเศร้าว่ะน่าจะปิดได้นะ กด F ปะไม่ได้โอเคไม่ได้ก็ไม่ได้ใครสนวะฮะ ใครสน ผมรวยมากเอ้ยนี่ไงหนูมาแล้ว เอ้ย มือแทงเอ้ย โอ้ตกใจหมดแม่งกระโดดโอ้โหแม่งกระโดดได้ไกลขนาดมากขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อได้เนื้อมา โอเคเฮ้ยโอ้โหพลาสติก ก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากเก็บนะแต่ว่าตอนนี้ของพี่เต็มมาน้องขอโทษด้วย ต้องใช้ครีมตัดโอเค นี่ไงครีมตัด <laughs> ไกลไข่เหลือเกิน <laughs> ไอ้ของพวกนี้นี่เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บตอนออกแล้วกันนะ ไม่งั้นของเราจะเต็มตัวเอานะครับเผื่อมีของ quest ด้วยดูจากสภาพแล้วก็มีของ quest อะนะ หยิบถังอันนี้ไม่เกี่ยว อ๋อ ที่เราได้มันเป็นครีมตัดนี่หว่าแต่ไม่ใช่ครีมตัดสายไฟโอเค เฮ้ยเปลี่ยนมาเป็นเดินดีกว่าเนาะ กุญแจฟ้า อ๋อไม่มี เฮ้ยห้องน้ำได้เหรอ มีใครเข้าห้องน้ำอยู่ไหมเนี่ย มีใครขี้อยู่ไหมครับ เหมือนจะไม่มีนะ ถ้ามีก็แปลกแล้วล่ะคงเป็นโครงกระดูก ถังแก๊สเหรอ
Ruben, the yacht is.
ไม่ปิดเลยได้ถังแก๊สมานะครับ item quest อีกแล้ว แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วในห้องนี้เอ้ยอะไร อ๋อกระดาษโน้ต แต่อ่านไม่ได้เป็นกระดาษร่วงเฉยๆ กุญแจทองแดง โอเค ไหนขอลองเช็คให้ชัวร์ดิ คือเราจะไม่ได้ของที่ใช้ผ่านเหรอโอ้นี่ไงกุญแจทองแดง ไม่ใช่กุญแจทองแดงแต่เป็นกุญแจแดง <laughs> แขวนตรงนี้ก็แบบมองไม่เห็นเลยตอนแรก แม่ที่นี่ถ้าไม่มีหนูก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วเนี่ย อ้าวไม่มีหนูว่ะ ชิ้นส่วนเครื่องกล เฮ้ยที่นี่เหมือนห้องศพเลยเนี่ยแต่ว่าน่าจะเป็นห้องเชฟนะ แต่มันเหมือนห้องศพสุดๆเลยอะ <laughs> คลิปตัด สายไฟโอ
I saw a large rat last night.
เค เมื่อคืนฉันเจอหนูตัวเบ้อเร่อตัวใหญ่ จนน่าตกใจโอเคข้ามไป
Unnervingly large.
ชิ้นส่วนเครื่องกล อ๋ออันนี้คือการ craft ต่างๆนะครับเป็น craft ของ quest โอเคแต่เราได้ครีมตัดแล้วก็ไปตัด บรรยากาศที่นี่มาช่างวังเวงนะครับคุณผู้ชมโปรดระวังตัว
Keeps complaining about my rate.
ไม่อ่าน ไว้ติดตรงไหนค่อยอ่าน โอ้รู้สึกเหมือนจะจาม เฮ้ยทางขึ้นชั้น2แล้วก็จะจาม <laughs> เฮ้ยโอ้มา มีเสียงครับมีเสียง ได้ยินไหมครับคุณผู้ชม เสียงสัตว์ ตัวเล็กๆกำลัง โอ้เปิดได้ว่ะ ฮะไม่เห็นมีเลย ไม่อยู่ตรงนี้เออ โอ้นี่ไงชิ้นส่วนได้มาแล้ว ชิ้นส่วนที่2โอ้ตรงนี้มันตรงหลังเรือนี่นา อ่ะตรงนี้ก็มีเหรอ <laughs> ว่าจะออกมาเที่ยวเล่นเฉยๆเจอเฉยเลย แม่ถ้าสถาปนาที่นี่เป็นบ้านของตัวเองได้ก็คงดีเนาะ ที่นี่คือบ้านของผมครับทุกคนเย้ออกเรือ
Suspect.
ไม่สนเอ้ยโอ้กระสุน เฮ้ย กระสุนเหรอให้เราคราฟอะไรเนี่ยปืนเหรอบาซูก้าอะไรแบบนี้ปะสแครชแผ่นกันสักหน่อย วิดวิดวุดวุดวิดวิด มันก็ไม่ได้ดูมีอะไรนี่หว่า ที่นี่มีพลาสติก พลาสติก แล้วก็มีถังเหรอ คือไอ้ลังเนี่ยมันจะมีของ quest อยู่ข้างในหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมจะเว้นไว้ก่อนแล้วกันเพราะเดี๋ยวของเต็มไม่มีที่เก็บของนะครับ เผื่อเจอของเด็ดๆของ quest อะไรก็ อย่างนั้นแหละเผื่อได้ใช้นะครับช่องเก็บของเนี่ย เราไม่รู้อะไรมาก ทำลายได้ไหม <laughs> ทำลายก็ไม่ได้ <laughs> โอ้ยโอ้ ลืมไปเลยมันไปได้หลายทางเนี่ยว่ะตรงนี้ คือเราลืมกับเรื่องง่ายๆได้ยังไงเนี่ย มาแล้วจ้าโอ้เมื่อกี้ออกเรือผมลืมถอดไฟฉายไฟฉายผมต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยเนี่ย รีชาร์จตัวเองได้ป่าวว่าไฟฉาย โอ้แย่เลย ไฟฉายหมดแล้ว นี่ไงทางขึ้นไปโดดข้างนอกซะเสียเวลาเลยเรา มีโน้ตอีกปะไม่ใช่ นี่มีอะไรอะตู้เซฟเหรอ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าเป็นแค่ห้องเปล่าๆงั้นเหรอ มันจะมากเกินไปแล้ว ห้องน้ำเนี่ย ไม่มีอ่ะโอ้มีแต่พลาสติกเอามาวางบนโถส้วมซะด้วยสงสัยกลิ่นมันจะทะลุ <laughs> เด็กมือบอลที่ไหนมาวาดเขียนแถวนี้เนี่ย ถ้าเราอยู่หลังจากนี้อยู่แบบไม่มีไฟฉายก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่เราคงไม่ได้กลับไปสร้างมันใหม่แล้วล่ะ <laughs>
What does that mean?
ไม่อ่านครับรออ่านทีเดียว โอ้ยเดินติดประตู ไอตัวนี้สู้ง่ายมากเลยเนี่ย นิดๆหน่อยๆก็ตายละถือว่าดี ไม่มีอะไรเลยอ่ะ คือมันก็ดีแต่มันไม่มีอะไรเลย <laughs> เฮ้ยโผล่มาหน่อยสิว่า ต้องใช้รหัส1 ถึง 4 หลัก รหัสมันก็คงไม่ได้หาง่ายๆหรอกมั้ง เฮ้ยยังไงได้อะไรชิ้นส่วนแล้วกี่ชิ้นแล้วเนี่ย โอเคขึ้นชั้นต่อไปครับคุณผู้ชม เกาะผมไว้แน่นๆนะครับ อีกทีเดียวเท่านั้น เนื้อหนูตัวตั้งใหญ่เก็บมาได้อันเดียว โคตรจะไม่คุ้มไฟฉายเป็นไงโอ้โหมืดตื้อๆอย่างกับบ้านผีสิง รีชาร์จเถอะไฟฉาย เฮ้ยบางทีถ้ามันมืดเนี่ยการไปนอนก่อนก็ถือว่าดีนะผมว่า มืดแบบเราใช้ไฟฉายไม่ได้แล้วนะ ต้องใช้คีย์การ์ด
These lurker.
เฮ้ยนี่ไง0451ฮ่าฮ่าฮ่าฉันได้มันมาแล้วรหัสของตู้เซฟนะความลับข้างในจะซ่อนอะไรกันไว้เพชรทองนาฬิกาที่ยืมเพื่อนมาหรือว่าอะไรกันแน่อาจจะเป็นคีย์การ์ดหรือเปล่า ห้องนี้โอเค เฮ้ยมันเกิดใหม่ รีรัน <laughs> มันเกิดใหม่คุณผู้ชม เฮ้ยมันเกิดเร็วจังเลยอ่ะ โอ้ยแต่ตอนนี้มืดมากคุณผู้ชมขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวจะไปนอนละ อย่างน้อยตอนเช้าก็ดีกว่าตอนมืดละวะ โอ้ครับได้แล้วครับได้เป็นหัวแม่แรงคุณผู้ชม เอาว่ะ ชิ้นส่วนเราครบ5อันแล้วเหรอเนี่ยรวดเร็วจริงแล้วก็ตรงนี้นะครับขาดแค่ ไฟแช็กกับสายไฟนะ เราจะคราฟอะไรวะ <laughs> นั่นเดถ้าเรามีไฟแช็กกับสายไฟแล้วสิ่งที่เราจะคราฟมันคืออะไรอ่ะ ไม่มีใครทราบนะครับอันนี้ มีแค่คุณเท่านั้นที่กำลังดูผมอยู่ที่จะรู้นะครับว่าเรากำลังจะคาบอะไร <laughs> ห้องตู้เซฟก็ยังปลดไม่ได้เพราะว่าต้องใช้รหัส1 ถึง 4แต่เราก็ได้รหัสมาแล้วผมก็ไม่เข้าใจทำไมใช้ไม่ได้เหมือนกัน
Lurker.
เฮ้ยนี่ไง0451ไปกันเถอะทุกคน ไปเร็ว หนีจากความมืดนะครับตอนนี้มันมืดมากผมรู้ทุกคนกำลังปวดตา แต่ต้องใส่แว่นออฟตัสหรือเปล่า <laughs> ไม่เกี่ยว ข้างบนนี่ยังดีนะดูสว่างขึ้นมาหน่อย ก็ข้างบนนะทำไงได้เอ้ยนี่ไงหยิบคีย์การ์ด ได้มาแล้วคีย์การ์ดโอ้ไม่ละ เฮ้ยรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นศูนย์กลางปาร์ตี้เลยเนี่ยดูดิมีโพเดียมให้ขึ้นมาเต้นโยกเยกด้วย ไปเลยโอ้มีโปรเจคเตอร์ด้วยเหรอ เอาว่าอ๋อตรงนี้คือใช้แม่แรงกันนะ โอ้โห สะเทือนปฐพี